สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมนายธรรมชาติธนาวุฒิวร วันนี้จะมาพูดเรื่องบ่อเกิดศาสนาครับ สาเหตุของการเกิดศาสนานั้นมีหลายอย่างหลายประการครับ ตามความเชื่อของแต่ละคน แต่ละกลุ่มและสภาพแวดล้อมที่โน้มน้าวให้เกิดความเชื่อเช่นนั้น ซึ่งผมพอจะรวมมาได้ทั้งสิ้นทั้งหมด ห้า ประการครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกครับ เกิดจากความกลัว มนุษย์ในยุคนั้นมีความกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆทางธรรมชาติและภัยพิบัติ เช่น แผ่นดินไหว ซึ่งความกลัวทำให้พวกเขาพยายามหาสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เป็นที่พึ่งเพื่อสกัดปัดเป่าภัยธรรมชาติครับ ใช่ไหม ครับผม ความกลัวก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์หันมานับถือศาสนานะครับ มนุษย์กลัวสิ่งลึกลับ กลัวปรากฏการณ์ต่างๆนะครับทางธรรมชาติ เช่นฟ้าแลบฟ้าร้องน้ำท่วม ทำให้มนุษย์หาที่พึ่งทางใจ เพื่อบรรเทาความกลัวนั้นก็คือ ตั้งศาสนาขึ้นมานั่นเองครับ อย่างที่สองครับ เกิดจากความเชื่อ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
มนุษย์ในอดีตจะเชื่อในสิ่งที่ตนเองคิดว่าตนเองมีอำนาจเหนือกว่าธรรมชาติ เมื่อมีคนอื่นมาเล่าอะไรบางอย่างก็จะเชื่อ และก็นับถือสิ่งนั้นโดยไม่ได้คำนึงถึงสิ่งต่างๆเลยครับ โอเคครับ ความเชื่อนะครับ ไม่ใช่เพลงพี่ตูนฮะ ในอดีตครับ คนเราจะมีความเชื่อเยอะไปหมดครับ เพราะในอดีตไม่ค่อยมีใครออกมาพิสูจน์ หรือไม่ก็ไม่ค่อยมีใครรู้มากเท่าไหร่ครับ ซึ่งความเชื่อบางอย่างอาจจะจริง แต่ว่าก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดีครับ ข้อต่อมานะครับ เกิดจากความอยากรู้ ความอยากรู้เหตุผลนั้น เป็นความรู้ที่ประกอบด้วยปัญญา ซึ่งจะต้องคิดค้นถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เช่น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นคนเกิดแก่เจ็บและตายครับ เช่น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นคนเกิดแก่เจ็บตาย ทรงพยายามที่จะแก้ทุกข์ทั้งสามอย่าง โดยทรงดำริว่าในโลกมีสิ่งที่เป็นคู่ๆตรงกันเสมอ เช่น มีมืดก็ต้องมีสว่าง มีร้อนก็ต้องมีเย็น ฉะนั้นเมื่อมีแก่ก็ต้องมีไม่แก่ได้ มีเจ็บก็ต้องมีไม่เจ็บ มีตายก็ต้องมีไม่ตาย ความอยากรู้เหตุผลเป็นเหตุให้เกิดศาสนาที่เป็นอเทวนิยม
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
อย่างต่อไปนะครับ เกิดจากความจงรักภักดี ความเชื่อในอำนาจเหนือคนหรือเชื่อในบุคคลที่มีความดีและเชื่อถือได้ เกิดความเลื่อมใสในสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้น ว่าเขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีหรือจิริยาที่น่ายกย่องครับ ความรักหรือความภักดีครับคือความเชื่อในสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือคน หรือเชื่อในบุคคลว่ามีความดีที่เชื่อถือได้ เกิดจากความเลื่อมใสในสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้นว่ามีศักดิ์ศรีหรือจริยาวัตรที่ควรแก่การยกย่อง เมื่อเกิดความเชื่อถือความเลื่อมใสแล้วความเคารพ ความรักและความนับถือจะเกิดขึ้นตามมา กิจกรรมประกอบในสิ่งที่ตนมีความเชื่อความเลื่อมใสนั้น ได้แก่การแสดงความเคารพทางกาย มีการกราบไหว้บูชา เคารพทางวาจาได้แก่การกล่าวคำสรรเสริญยกย่อง เคารพทางใจได้แก่ การเลียนแบบจริยวัตรหรือปฏิบัติตามคำสอนของผู้นั้นนั่นเองครับ แบบสุดท้ายครับคือเกิดจากการต้องการสันติครับ การอยู่ด้วยกันได้แบบสันติควรจะมีหลักคำสอนที่เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนนะครับไม่อยากทำชั่วครับ โอเคครับผม คนเรานะครับจะอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องทำตามกฎเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งการที่จะสร้างศาสนาขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้คนน่ะทำเหมือนกันแล้วก็ respect ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะทำให้คนทำแต่สิ่งดีๆ แล้วก็จะช่วยให้ละอายต่อการทำบาปครับผม ซึ่งคนที่ทำไม่ดีก็คือคนเลวนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ Thank you.